สวัสดีครับpaluck tidgameนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงข้อเสียของการใช้ตัว buff 1ดาวนะครับ เรารู้กันดีว่าตัว buff เนี่ยขอแค่ skill เวล4อะฮะ จะ1ดาวหรือ5ดาวก็เก่ง ก็ใช้ buff ได้แรงเท่ากัน คราวนี้ปัญหาคือตัว buff 1ดาวอย่างเงี้ยเนี่ยนะเท่าธาริกา ผู้ราชปี1ดาวเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างนึงครับ ก็คือว่ามันตายง่ายถ้าโดนไม้ตาย แล้วยิ่งคนที่อัดไม้ตายหนักๆมาเนี่ยเขาเห็นอย่างเงี้ยเขายิ้มเลย คือไม่ได้ จะพูดไม่ดีคุณปีโป้นะฮะแต่ว่าเนี่ยอยากให้ดูจริงว่าการ buff แค่1ดาวไม่ทำเป็น2ดาวไม่ยอมอัดยาฝึกเนี่ยไม่ up level เนี่ยมันเสียยังไง ลองดูเลยดีกว่าครับ นี่ฮะ เริ่มปุ๊บหาที่ดาวเปิดมาเลยครับ1ดาวนี้ฮะไปหมด2ตัวเลยทีเดียว คราวนี้ตัวอื่นก็โดนใบแล้วครับ คือแบบ buff ไปฟรีๆนะเสียหายมากครับ เพราะถ้าเกิด buff เขาตายหมดเนี่ยตัวใบผมรอยิ้มเลยครับรอใบตัวที่เหลือได้สบาย อย่างน้อยตัวใบควรตัว buff นะควรจะมีเลือดมากเพียงพอที่จะ เอาชีวิตรอดได้ครับไม่งั้นแย่ จริงแล้วโดนคิดว่าถ้าโดนไม้ตาย แล้วแบบยืนได้นิดนึงอ่ะจะคุ้มกว่าครับ ดีกว่าแบบเนี่ยฮะละลายไปทีเดียวยังไม่คุ้มเลย อันนี้ก็เข้า turn 2นะเต็งผู้ชมเป็นความหวังเดียวของเขาฮะต้องฆ่าผมไม่ทั้งทีมแต่เหมือน damage จะไม่พอครับว่าจะโดนนี่สาดกลับ ตรงฟังสาดกลับนะ ครับเนี่ยแหละครับข้อเสียของการมี buff 1ดาวแล้วไม่ยอมไม่ up เวลไม่ทำอะไรเลย มันจะไปเร็วอย่างเงี้ยครับข้อเสีย ก็ถ้าเกิดคิดจะให้ตัว buff ยังไงก็ up เวลสัก 30-40 ก็ช่วยได้นะ อาจจะเปลืองตัวละคร up เวลไปหน่อยแต่ว่าอย่างน้อยโดนไม้ตาย turn หนึ่งไม่ตายฝ่ายตรงข้ามเขาก็ ไม่ได้เปรียบมากขนาดนี้ครับ ครับจบที่นี่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ